โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆรายการเศรษฐีทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้ก็ผมจะมาแจกคูปองเกมเศรษฐีนะครับ ประจำวันที่ 29 นะจ๊ะ โอเค เข้าไปเลย ก็ copy ไว้ประจำนะครับ ก็ copy เข้าไปนะครับ ก็นี่ครับ ดูไว้ได้ดีนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้อีกทีนะจ๊ะ โอเคเรียบร้อยนะครับ ก็ได้ลูกบัตรมาหนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวเอาไปหมุนกันดู ว่ามันจะได้อะไรนะครับผม เพชรก็ได้นะครับผมไอ้ยะกดผิด เพชรก็ได้นะครับ แซได้เลย โอ้โห อะไรวะเนี่ย ไม่อยากได้เลยนะครับผม โอเค โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ